ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ บ้านสวนพระด้วย ก็ได้มากับ เก้าแปดพระด้วยครับผมแล้วก็ ทั้งสี่ช่องในมื้อนี้มา มาติดตามแนวทางเงินคอเงินมักคอนะครับผม อ่าเรียกบ่ถึกนะฮะเดี๋ยวค่อยไปคุยกับทางปู่เพิ่นว่า เงินอีหยังกันฮะเงินคออ่าทำนองนี้ครับผม อ่าโค้งสุดท้ายกันเดี๋ยวติดตามกันมากครับผม มากราบคารวะที่ลานธรรมปู่นาคถ้าบ่กราบคารวะของปู่ศรีสุโธกับแม่ย่าปทุมมาเนี่ยคือบ่ได้มาลานธรรมปิดปู่นาคครับผม ถือว่าไม่ได้มาลานธรรมปู่นาคครับผมเนี่ย ในมื้อนี้แอดก็ได้เดินทางมา อ่าลานธรรมปู่นาคกัน มาติดตามโค้งสุดท้ายกันนะครับให้พี่น้องได้ชมกัน ซึ่งเมื่อวานนี้แอดไปถ่ายทำอยู่ที่กลุ่มว่าปี แล้วก็ยิ่งยาวใส่สกลนครมี เอฟ ซี คอมเมนต์มาให้แอดมาติดตามครับแอดมาติดตามให้แล้วครับผม เงินมาคอเงินคออ่าของปูนาคโค้งสุดท้ายกันนะครับผมว่า เพิ่นจะฟันธงตัวใดอ่ะงวดนี้ เลขสามตัวหรือสองตัวเงินคอนะครับผม ครับตามแอดมาครับผม ตามแอดมาเรื่อยๆอ่ะ
อืม
ครับสวัสดีครับปู่ครับผมครับสวัสดีครับ
ครับครับครับสบายดีสบายดีสบายดีช่องเก้าแปดพารวยบ้านสวนพารวยคลองพารวยพิมพ์พารวย
เก้าแปด
ค่ะ
มีแต่พารวยหมดจีเนี่ย
ครับผมพารวยทั้งนั้นปู่
มีแต่พี่น้องป้องไป
ค่ะ
รวยนำบัฒนันพอพาพี่น้องรวยเนี่ย
ค่ะ
อืมพาพี่น้องรวย
ครับผม
อืม อ่าเป็นจังไหนเนี่ยแล้ว
ครับว่าจะมาติดตาม อ่าเงินเงินหยังกับปู
เงินบักข้อ
เงินมาคอนะปูเนาะ
อืมเงินบักข้อ
เขาเรียกว่าเงินมาคอ
เงินบักข้อเด้อ
อ่าโค้งสุดท้ายแล้วนะปูเนาะ
โค้งสุดท้ายแล้วก็เฮ็ดไปแล้วละ
วันนี้เป็นโค้งสุดท้าย
ค่ะ
ครับผม
นะได้ออกมาแล้วได้เงินบักข้อนั่นก็คือสองแปดสี่นะพี่น้องแล้ว
ค่ะ
สองแปดสี่อันตัวนั้นทั้งนั้นคือเลขรวมล้านทำแต่ว่าเลขตัวใดที่ปูวงกลมไว้กับตัวนั้นล่ะผู้มั่นใจ
ครับผม
อ่ากับเลขเงินนั่นบักข้อเฮานี่ล่ะคือสองแปดสี่ อ่าเฮ็ดให้พี่ให้น้องแล้วเรียบร้อยแล้วสำบายใจแล้วได้เฮ็ดแล้ว
ครับ
ได้ให้พี่น้องเห็นตัวเลขแล้วส่วนพี่น้องสิไปหา ซื้อได้หรือบ่ได้มันเป็นน้ำพี่น้ำน้องป่ะเนี่ย แต่ว่าสิซื้อได้บ่เพราะว่าสั่งมากที่สุดคือทำมาแล้วมันซื้อไม่ได้นี่
ครับ <laughs> แม่นปูแม่น
จักสิไปหากันกันไว้หยังทำบ่ใจสปอร์ตก็เซาขายซะ
<laughs>
อ่า
เนาะปูเนาะ
อืม มันหุนหวยอยู่นี่ฮะบางครั้ง
แม่นได้เลขแต่บ่ได้เงิน
อ่า ได้เลขแต่ว่าได้เงินครึ่งวันนั้นงวดห้าเจ็ดนั่นผู้นางเฮ็ดได้เต็มเต็ม
ครับ ครับผม
ซื้อเขาก็คืนเบิดก็เลยว่าโอ้จะเฮ็ดไปเฮ็ดหยังบางครั้งเนาะ
ครับ
อ่าแต่ว่าก็จำไว้ว่าเฮาไปหาซื้อรัฐบาลไม่เป็นหลักนะพี่น้องเด้อเพราะว่าปู่นาคบอกแล้วว่าสนับสนุนอ่าในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะ
ครับผม ครับผม
สลากกินแบ่งรัฐบาลในพี่น้องพ้องไปเฮาไปหยิบสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ อ่าอย่างนั้นอื่นพี่น้องไปพิจารณาเอา อ่าเพราะปู่นาคเป็นแค่คนชี้แนวทางหรือบอกใบ้ว่าง่ายๆเนาะ
ครับ
อ่าเฮ็ดมาเนี่ยก็ให้พี่น้องมาไปหาแนวทางให้พี่ให้น้องเขาว่า ว้าเลขส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่วันที่สามสิบนี่ มันสมควรสิมาตัวนี้ละเว้ย
ครับผม
อ่าปู่นาคเฮ็ดแบ่งสั้นเด้อแล้วก็เฮ็ดให้ลูกให้หลานไปเบิดแล้วว่า เออได้สองแปดสี่เด้อพี่น้องเด้อ อ่าพี่น้องก็ สลับกันเอาเนาะ
ครับสำหรับเล่นเล่นตัดเล่น
อ่าตัดเลนกันเอาเฮ็ดกันเอาว่ามันสิเป็นตัวไหนเป็นจังไดสินี่ล่ะปู่นาคก็เพียงแค่ว่า
ถ้า ถ้าเป็นภาษาภาษาเพื่อนบ้านภาษาลาวเขาก็ซอยเล่นเนาะซอย
เออนั่นล่ะนั่นล่ะ
ซอยเล่น
อ่าสองแปดบ่สองสี่
ซอยเล่นหกประตู ครับผม
แปดสี่เป็นเส้นละกันเลขเต็มๆมีเลขก็สองแปดสี่เนาะ
ครับผม
อ่าก็พิจารณาเอากลับหัวกลับหางกลับท้ายตีลังกาเอา
โอ้ครับบ่ได้เอาเงินห้างเฮ็ดพี่น้อง
บ่บ่ได้เอาเงินห้างเฮ็ดเอาเงินบ่คอ
เอาเงินเงินเงินบักคอเด้อพี่น้องเนาะเงินบักคอ
เพราะว่าเป็นหยังที่เอาเงินห้างเฮ็ดมาหลายแล้ว
ครับผม
เงินบ่คอนี่บ่ได้เฮ็ดมาเป็นสิบปีแล้ว
ก็ได้เปลี่ยนเปลี่ยนเนาะใหม่เนาะปูเนาะ
อ่าเปลี่ยนน้ำใหม่ก็เลยเอาเงินบ่คอเฮ็ดให้พี่ให้น้องซึ่งเฮ็ดงวดนั้นก็
ครับ
สมความมาปรารถนาอยู่ดอกได้เร็วอยู่
ครับ
นะก็ขึ้นมาชัดเจนชัดแจ้งอยู่
เอาวันนี้ชัดเจนแล่นดีเป็นยังที่ปู
อ่าช่วงนี้ชัดเจนชัดแจ้งเพียงแต่แค่ว่าบุญญาวาสนาสินำเฮาบ่
ครับผม
นะพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ซอยสู่ซอยโยบ่แล้วก็กองสลากที่ประทานพรให้เฮาบ่
ครับ <laughs> ประธานพรในท้อเนาะปูเนาะ
<laughs> ก็สำคัญที่สุดพวกกอง ประธานในถอนในส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ให้ลูกให้หลานเขาเนี่ย
ครับผม อ่า
อาภัพอับเฉามาหลายแล้ว
<laughs>
อ่าก็ขอให้พี่น้องพ้องไปพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อมักก็จัดไปคันบ่มักแล้วก็ผ่านไปเนาะพี่น้องเนาะ
คานครับผม
เออผ่านไปหรือว่าว่ามันบ่คักเราเอาไปรวมกับสำนักอื่นๆเนาะอาจารย์อื่นเนาะ
ครับ
ว่ามันเข้ากันบ่ซั่นก็เอาไปพิจารณาเพราะว่าพี่น้องป้องไปผู้นาคเป็นคนบอกใบ้พี่น้องป้องไปเป็นคนบริโภค
ครับ
พี่น้องคิดว่าบ้านอยากกินไอติมนะอ่าลองซื้อไอติมลองเบิ่ง
ครับผม
อ่าอยากกินขนมหวานกันลองไปซื้อขนมหวานลองเบิ่ง
ครับ
อ่าเพราะว่ามีกำนันผู้นาคบ่บังคับผู้ใดได้เนาะ
ครับผม
อ่าบุญนำกำแจงของหมู่นี่อ่าก็ขอให้พี่น้องทั้งหลายทั้งแต่ละช่องของพารวยพิมพ์พารวยอ่าเก้าแปดพารวยบ้านสวนพารวยพิจารณาเอาว่าสิ่งที่ผู้นาคไปแล้วเลขล้านถ้ำนี่มากบ่ขันมากกะจัดไปเลยพี่น้องเด้อขันบ่มักแล้วก็ผ่านไปพี่น้องอ่ามีอยู่สำนันเนาะพี่น้องเนาะ
ครับผม ครับผม
อ่ามีหยังขอสงสัยถามไหมบ่ว่าเด็กจังไดไปจังไดมาจังไดอีกบ่
ครับก็คงสิบ่มีล่ะครูก็สิเป็นโค้งสุดท้ายกันแล้วนะครูเนาะ
เออ อืม เนี่ยโค้งสุดท้ายแล้วพี่น้องบ่มีอีกแล้วมันฝันไม่แล้วนี่ก็บ่บอกอีก
ครับ ก็ไปบ่ได้ก็บ่บอกแล้วครูเนาะ
ก็บ่บอกผู้ใดอีกอาจสิเก็บไว้แต่เจ้าของ
<laughs> ปุ๊บ ครับผมไป
มากแล้วปูเอาไว้แต่เจ้าของ
แล้วบอกว่าสิว่าหลายตัวแล้วครูเนาะ
อาสิว่าหลายตัวอีกเอาสำนี้เราบ่เกินนี่หรอก
ครับผม
อ่าบ่เกินแปดสี่กับหกเก้านี่หรอก
อ่า
อ่านี่ละอยู่นี่ละ
ถ้าฝันได้ก็สิว่าฝันดีเนาะครูเนาะ
อ่าฝันได้ก็จะว่าฝันดีซ้ำนั่น
<laughs>
อ่าแนวอื่นบ่บอกอีกแล้วเพราะลูกตาว่าพ่อฝันว่ากูฝันทุกคืนแหละ
ครับ ฝันทุกคืนเลยปู่
เออฝันทุกคืนนั่นแหละก็เลยวางสิ อันละเด้อเอาเด้อเอาลูกเต้าลูกหลานพากันไปเบิ่งพ่อใหญ่เอาไปพาลูกหลานไปเบิ่งเด้อ
ครับผม
อาหารทายเบิ่งนั่นล่ะตรงนั้นคือเลขรวมล้านถ้ำ อันนี้คือเงินบ่พอเฮ็ดนี่
ครับผม
สองแปดสีแดงจึ้งครึ่งว่านั่นน่ะ
ครับผม
แดงจึ้งครึ่งอยู่
เออแดงจึ้งครึ่งอีหลีนี่เนาะ
ครับเอาละครับพี่น้อง เดี๋ยวหันมา
เออ
ล้านแตกแน่แล้วเนาะปูล้านทำปูนา
สาธุสาธุนี่ล่ะให้ล้าน
หันมาทางนี้ครับผม
ล้านแตกแน่
แตกเนี่ย
เอามันแดงจิต
อย่าให้ล้านนี่แตกกับพ่อเนี่ย
บ่ ล้านเงินแตกแท้
<laughs>
เออถ้าล้านเริ่มแตกนี่สาธุแต่กันล้านนี่แตกนี่เขาที่เขียนว่าปู่นาคล้านแตกนี่
เงินล้าน
เออ
นี่ครับท่านผู้ชม
อืม
อ่าเลขเงิน
บักข้อ
บักข้อเงินบักข้อปูนาคครับผม ซึ่งเมื่อคืนนี่เมื่อคืนบ้านของปู
วันพระ
เอาวันพระวันพระใหญ่
อืม
นะครับวันพระซึ่งปูก็ได้เฮ็ดแล้วได้ออกมา อ่าตัวแดงยิ่งเครื่องพี่น้องตัวแดงยิ่งเครื่องเห็นไหมครับเห็นชัดเจนไหมเนี่ย สองแปดสี่ห้าสองแปดสี่ หรือใครท่านผู้ชมได้ไปตัดเด่นหรือซ้อยเด่นกันหกประตูนะพี่น้อง ให้ไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันไว้ครับผมว่าวันที่สามสิบ วันพรุ่งนี้ก็จะได้โชคได้ลาภกัน ให้ไปหาซื้อสลากกินแบ่งคนละใบสองใบไปก่อนนะพี่น้องเนาะอ่าซึ่งทางช่องได้มาเป็นสะพานบุญ ได้มาเป็นแนวทางให้ อ่าแนวทางให้เท่านั้นครับผมให้สนับสนุนซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันนะครับผม กับนี่แนวทางเลขของปู่นาคโค้งสุดท้ายนะครับผมนี่ให้มาแล้วครับผม ให้มาแล้วสองแปดสี่สองแปดสี่สองแปดสี่ส่วนเงิน อ่าส่วนส่วนเลขค่าประทานโทษครับผม <laughs> หยาดหยาดเวียว ส่วนเลขอ่าประจำของลั่นถ้ำปูนาคกันก็มีนะฮะ งวดนี้ อันนี้เป็นเงินอ่าเป็นโอ้ยว่าผิดอยู่เลยพี่น้องย่านย่านเปาอีดี
บ่อยากเว้าดอก
ครับผม คันเราเรียกเงินเนี่ยมันมันมันจังไดล่ะ <laughs> ติดปาก
เว้าติดติดติดขัดขัดนะ
เอาเนี่ยครับพี่น้องเห็นไหมครับผมเนี่ยแคปหน้าจอไว้พี่น้องแคปหน้าจอไว้ อ่า ซึ่งจะมีเลขแปดสี่ที่มันก็ตรงกับตัวนี้เนาะปูเนาะตรงกับเงินคอพอดี
ตรงนั้นบ่ข้อน่ะ
ครับเงินตรงกับเงินคอพี่น้อง อ่าสามเก้า แล้วก็เลขสามตัวก็เก้า หกห้า อ่าเก้าหกห้า แล้วก็เลขสี่ห้า ซึ่งมือ วางสองมือสามมือขึ้นหลังหันแอดไม่ทายถ้ำกะ ปูอธิบายไปแล้วนะครับว่า ไปไปเบิ้งคลิปย้อนหลังก็ได้นะปูอธิบายว่าเลข อ่าสี่แปดสามเก้าสี่ห้านี้มาจังไหนนะครับผม ส่วนเลขที่ปูมากที่สุดก็คือหกเก้าพี่น้องหกเก้าเลขในใจของปูเฮ้านะครับผม หกเก้าปูได้จัดไปหลายคู่แล้วล่ะพี่น้องนะ ส่วนเลขเงินหมกข้อปูเฮ็ดมือวันศีลท่านกะ สองแปดสี่อ่าเป็นเลขสามตัวนะครับผมสองแปดสี่ เลขสามตัวนี่ครับพี่น้อง เอาไปหาเสี่ยงโชค กันนะครับผมให้เราลำรวยให้ปีใหม่ คือปูให้เป็นของขวัญปีใหม่นะฮะเป็นของขวัญปีใหม่ อ่าปีใหม่ส่งท้ายปีปีเก่าเราต้อนรับปีใหม่เนาะพี่น้องเนาะ กลับไปหาซื้อกันนะครับผมนี่ ทางช่องก็ได้มาเป็นสะพานบุญให้แล้วก็เป็น แนวทางให้เท่านั้นครับผมอ่าถ้าชอบก็จัดถ้าขัดก็ผ่านไปเนาะพี่น้องเนาะครับ นี่ครับท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้ เอาไปหาเสี่ยงโชคกัน เอาล่าปูไปก่อน เอาสนปูเนาะผมก็จะได้
อ่า
ขอขอบคุณขอบคุณทั้งปู
อืม
ที่เป็นแนวทางให้นะปูนะอ่าเป็นแนวทางให้กัน
อ่าเป็นแนวทางนะพี่น้องป้องไปเบิ่ง
ครับผม
ค่ะ
แล้วก็ไปพิจารณาเอาคำมันบ่คักอีหลีก็ขี่จักรยานอ้อมเอาเจ้าก่อน
ครับ <laughs>
อ้อมเบิ่งเอาคักๆแต่ก่อนอ้อมเบิ่งแล้วเขาก็พิจารณาเอาให้โชคดีเด้อเอฟ
ครับผมครับ
ซี ทั้งช่อง เก้าแปดพารวยบ้านสวนพารวยคลองพารวยพิมพ์พารวยเฮงเฮงห
ครับผม
ค่ะ
มานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เด้
ครับผมครับสาธุครับผม
อสาธุ
ครับ ขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณค่ะ